ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพับเครื่องบินกระดาษแบบร่อนนานกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เขาใช้พับไปบันทึกสถิติโลกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะพับได้เท่าเขาหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ผมก็เตรียมกระดาษ A4 แบบ 80 กรัม ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับทำเป็นสามเหลี่ยม ลักษณะนี้ โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ พับอีกด้านหนึ่งมา เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเมื่อสักครู่ ก็ ลองดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองเอาไป ทดลองกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เป็นยังไงก็เข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันนะครับ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนหัวต่อ เราก็วัดมาให้มันเข้ากับรอยนะครับ เข้ากับรอยตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ ดูให้มัน ได้รอยมัน เสร็จแล้วก็กดเลย จริงๆรุ่นนี้ผม ลองพับค่อนข้างหลายรอบแล้วนะ มันจะมีผมอยากจะบอกว่าเหมือนแบบบางรอบนะ ถ้าเราพับแบบไม่เข้าอ่ะ เหมือนแบบยังไงอะนะครับ ผมก็พับไป <laughs> พับไม่เข้าปุ๊บแล้วร่อนเนี่ยหัวมันจะทิ่มลงเลยนะครับ แต่ถ้าพับเข้าแล้วเนี่ยโอ้โหมันใช้ได้เลยนะ รุ่นนี้ รู้สึกว่ารอยผมจะไม่ค่อยเข้ม เดี๋ยว ถ้าพับเข้าทรงมาเนี่ยมันร่อนได้ใช้ได้เลยนะ ผมก็ทดสอบมาละ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาด้านที่เราพับไว้แล้วเนี่ยทบเข้ามา จะได้ประมาณนี้ ต่อไปนะครับให้เราดูตรงนี้นี่เห็นไหมมันจะมีมุมเราก็กดตรงนี้ไว้ เราจะพับลงมา ให้มันได้มุม ปึ๊บแล้วลองสังเกตเส้นตรงนี้นะครับนี่มันจะมีเส้นใช่ปะ เราจะให้เส้นมันตรงกับตรงนี้ปึ๊บนะครับเป็นเส้นตรงลงมาตรงนี้ก็ตรงดูนะครับ สองข้างตรงแล้วเราก็กดเลย ประมาณนี้ ได้แล้วเราก็พับในส่วนของฝั่งขวาเข้ามาก่อน นะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยฝั่งซ้ายเนี่ยพับเข้ามาเลย ปึ๊บประกบเข้าหากัน เดี๋ยวผมก็ขอรูดเก็บรายละเอียดมันดีๆหน่อย โอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหักตรงกลางเลยประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็รูดเลย เราจะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทำปีกช่วงปีกมัน ไอ้ช่วงปีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้มันเหลือ ตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ ให้มันเหลือตรงหัวนิดนึงประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมจะให้มันเหลือยังไง เราก็เอามือกดไว้ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยลองดูลองกดด้วยนะครับเวลาเราพับเนี่ยเห็นไหมมันจะเลื่อนออกมาเห็นปะ ตรงเนี้ยต้อง กดไว้นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ หักมัน ลองดูผมก่อนก็ได้นะครับ หักมันลงมา ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองพลิกดู เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันจะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ลองกะดูสัก1เซนนะครับ 1เซนก็ได้นะ1เซน 1เซนกว่าๆนะครับ ช่วงตรงเนี้ยจากถึงปีก จะได้ประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ตามเลยนะครับ ตามรอยเดิมจากฝั่งเมื่อกี้นี้ ได้แล้วเราก็กดให้มัน เข้าทรงดีๆนะครับ เข้าทรงดีๆ ก็เท่านี้แหละ เสร็จแล้วนะ ลำนี้ ลองดูนะครับ จะเป็นยังไง ก็ลองดูได้ผลยังไงก็ เข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันนะครับ หรือใครมี รุ่นไหนดีๆนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์มาโพสต์กัน แล้วก็ มาพับด้วยกันได้นะครับ โอเคครับ สำหรับรุ่นนี้นะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> รุ่นบันทึกสถิติโลก <laughs> เดี๋ยวดูนะของเรามันจะได้เท่าไหร่นะ ก็ลองเอาไปจับกันดูว่าจะได้ประมาณกี่วิ นะครับ ก็เสร็จละ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ เวลาเราล่อนเนี่ย นะครับ ไอ้ช่วงที่มันกลางๆเนี่ยมันน่าจะรับลมได้ดีเลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะ ก็ ลองนะครับ ลองไปทดลองกันดูนะครับผม ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะ รับชมคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็มาพับกระดาษด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ ครับผมแล้วพบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ